สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการสปอยเนื้อเรื่อง Mr.Swimmer ศึกวัดใจนายฉลามใน EP ที่ 10-12 ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ผู้จัดการโดนหลันซินเรียกไปด่าที่ไม่ดูแลพนักงานให้ดี ปล่อยให้นางเอกต้องหลงทาง ขณะไปทัศนาจรกับบริษัททำให้เขาแค้นเด็กเส้นอย่างนางเอกเป็นอันมาก พระเอกมาซ้อมพร้อมกับแผลที่หน้า โค้ชจึงตำหนิว่าไปมีเรื่องชกต่อยอีกแล้ว แผนการฝึกซ้อมวันนี้ให้พระเอกลดการตีขาเหลือ 4 ครั้ง เพื่อให้เก็บแรงไว้ยืนระยะ 200 เมตรให้ได้ เขาเถียงกับโค้ชพักหนึ่งก็ต้องจำใจไปว่ายตามคำสั่ง ปรากฏว่าเวลาที่ออกมาหลันเทียนและคนอื่นๆทำได้ดีกว่าพระเอก นางเอกส่งข้อความนัดให้พระเอกออกมาสวมรอยเป็นแฟนต่อ เพื่อให้หลันเทียนหึงและแย่งเธอกลับมา นางเอกมโนแผนการสารพัดแต่พระเอกไม่อยากจะร่วมมือด้วย จนหลันเทียนมาจริงๆ นางเอกจึงขอบใจที่เขาช่วยเธอเมื่อคืนนี้ และสังเกตว่าท่าทีของหลันเทียนเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ นางเอกรอนักกีฬาซ้อมว่ายน้ำเสร็จกะจะมอบเสื้อคู่ให้พระเอก แต่นักกีฬาออกมาจนหมดแล้วก็ไม่เจอเขา หลันเทียนเห็นเสื้อคู่ของเธอเข้าก็ทำหน้าบึ้งเดินออกไป หลันซินเรียกโค้ชหวงมาคุย เพื่อจะขอให้พระเอกมาร่วมงานอีเวนต์ของรีสอร์ทในวันวาเลนไทน์ โค้ชหวงไม่อยากแต่ก็ขัดไม่ได้ เพราะเธอเป็นเจ้าของรีสอร์ท ในงานวาเลนไทน์พระเอกต้องมอบดอกไม้และถ่ายรูปกับแฟนคลับ เจียงซื่อวางแผนว่าจะเปิดตัวนางเอกในฐานะแฟนพระเอกในงานนี้ นักข่าวสีได้ยินจึงคาบข่าวไปบอกลี่เป่า เจ้าเยี่ยนแอบวัดไซส์นิ้วมือของนางเอก เพื่อโทรบอกเจียงซื่อที่หลอกพาพระเอกออกมาซื้อแหวน ถึงวันงานทุกคนมาร่วมกิจกรรมกันหมด พระเอกในสูทดำสุดหล่อมาแจกดอกไม้ให้แฟนคลับ จากนั้นถึงคิวที่เขาต้องมอบดอกไม้และแหวนเปิดตัวแฟน แต่ลี่เป่าโทรเข้ามาบอกว่ากำลังโดนแฟนเก่าตามรังควาน ขอให้เขาไปช่วย จึงทิ้งเวทีและรีบไปหาเธอ ทำให้งานต้องล้มเลิกไป เพื่อนพนักงานรีสอร์ทกระแนะกระแหนนางเอกว่าคิดจะจับพระเอก แต่สุดท้ายก็โดนทิ้ง หลันเทียนรู้สึกเจ็บแทน จึงถามนางเอกว่ารู้จักพระเอกดีแล้วเหรอ ถึงได้ยอมเป็นแฟนกับเขา แต่เธอก็ไม่สนใจ ลี่เป่าจัดฉากบ้านให้เละเทะเพื่อให้สมจริง และเล่นละครเป็นคนน่าสงสารให้พระเอกดู เขาเชื่อสนิทใจ จึงอยู่ดูแลเธอถึงเช้า เมื่อออกมา นักข่าวสีที่คอยดักอยู่ก็แอบถ่ายภาพ เพื่อไปเขียนข่าวใส่สีตีไข่ ประธานหลันโทรมาด่าหลันซิน ว่ารีสอร์ทมีคนยกเลิกห้องพักมากมาย จนเริ่มจะขาดทุน ถ้าทำให้ดีไม่ได้ก็กลับอเมริกาไป จากนั้นก็ถามถึงหลันเทียน หลันซินบอกว่าไม่มีความเคลื่อนไหว ประธานหลันคิดว่าคงใช้ลูกสาวเป็นหูเป็นตาไม่ได้ จะต้องไปที่รีสอร์ทเองสักครั้ง หลันซินจัดการให้ผู้จัดการเอานางเอกออก ประธานหลันจะได้ไม่เจอเธอที่นี่ เพื่อนร่วมงานของนางเอกอ่านข่าวเช้าของพระเอกว่านัดเจอแฟนเก่าลี่เป่าในวันวาเลนไทน์ ก็เยาะเย้ยนางเอกว่าที่แท้ทิ้งของปลอมไปหาของจริง พระเอกรีบมาอธิบายเรื่องลี่เป่ากับนางเอกเลยรู้ว่าเธอโดนไล่ออกจึงเข้าไปคุยกับหลันซินเรื่องอีเวนต์เมื่อวานถ้าต้องการคนรับผิดให้มาลงที่เขาหลันซินบอกว่าคนผิดน่าจะเป็นนางเอกมากกว่าเพราะได้ข่าวว่าเธอตามจีบเขาอยู่พระเอกจึงบอกว่าตอนนี้เขากับนางเอกกำลังคบกันถ้าไม่ให้นางเอกกลับเข้ามาทำงานเขาก็จะลาออกจากสโมสรว่ายน้ำด้วยหลันซินไม่ง้อตกลงตามที่เขาต้องการ พระเอกมาดื่มกับนางเอกในฐานะคนตกงานเหมือนกันนางเอกถามว่าทำไมต้องเอาอนาคตมาทิ้งเพื่อช่วยเธอจึงตอบไปว่าเพราะเธอคือแฟนของเขาตอนนี้คนนอกรู้ความสัมพันธ์ของเขากับเธอแล้วพระเอกเล่าเรื่องตอนเด็กให้นางเอกฟังว่าตอนที่พ่อแม่บุญธรรมมารับเขาไปเลี้ยงท่านต้องการเด็กที่ว่ายน้ำเก่งเขาตอบไปทั้งที่ไม่เคยว่ายน้ำเลยว่าเขาคือเด็กคนนั้นก่อนวันที่พ่อแม่จะมารับเขาไปแอบหัดที่สระข้างๆสถานเลี้ยงเด็กด้วยตัวเองใช้วิธีครูพลักลักจำจนว่ายเป็นดังนั้นไม่ต้องห่วงยังไงคงมีทีมที่จะเหมาะรับเขาในอนาคตแน่ทั้งสองคนดื่มจนเมาปลิ้นพอกลับมาที่ห้องของพระเอกก็ยังดื่มต่อจนเบียร์หมดจึงให้ผู้จัดการออกไปซื้อนางเอกจะกลับพระเอกรีบดึงเธอไว้บอกจะไปส่งเองจังหวะนั้นเธอก็ล้มทับลงบนตัวของเขาพระเอกจุ๊บที่หน้าเธอเบาๆนางเอกเขินจึงตีหัวเขาหลับไปตื่นเช้ามาพระเอกคุยกับหลันเทียนเรื่องที่เขาจะออกจากสโมสรเพราะเรื่องงานอีเวนต์เมื่อวานแต่ยังจะเข้าทดสอบว่ายฟรีสไตล์ 200 เมตรสำหรับการสอบวัดมาตรฐานระดับประเทศพระเอกทำเวลาดีอันดับหนึ่งแต่ก็ยังถอนตัวจากทีมเพราะได้บอกกับหลันซินไปแล้ว โค้ชหวงมาคุยกับหลันซินเรื่องพระเอกแต่หลันซินดันมึนหาว่าเขามาขอเธอแต่งงานโค้ชจะบ้าตายที่คุยกับผู้หญิงประสาทคนนี้แล้วขอว่าอย่ามาก้าวก่ายเรื่องทีมว่ายน้ำเพราะเขาเป็นโค้ชถ้าไม่อย่างนั้นก็ให้เขาออกแล้วมาทำเองหลันซินดันมโนบอกโค้ชหาโอกาสมาคุยกับเธอโค้ชยิ่งประสาทจะกิ้งกับคนหลงตัวเองแบบนี้ นางเอกพระเอกและเพื่อนๆมาร้องคาราโอเกะกันหลันเทียนรู้สึกไม่พอใจที่ทั้งสองคนสวีทกันเต็มที่พระเอกมาส่งนางเอกที่บ้านแล้วให้กำลังใจว่าอย่าเพิ่งถอดใจเรื่องหลันเทียนก่อนจากเขาคิดจะถามเรื่องเมื่อคืนที่จุ๊บเธอไปแต่หยุดไว้ไม่ถามดีกว่าเดินมาในซอยเห็นไฟดับก็นึกได้ว่านางเอกกลัวความมืดจึงจัดการเปลี่ยนหลอดไฟใหม่แต่ดันพลาดท่าโดนไฟดูดจึงต้องแอดมิทที่โรงพยาบาลนางเอกและเพื่อนๆมาเยี่ยมคิดว่าเขาฆ่าตัวตายโดยการปีนเสาให้ไฟช็อตยังไม่ทันจะอธิบายว่าไม่ได้ฆ่าตัวตายก็มึนตึบขึ้นมาพยาบาลบอกนางเอกว่าคราวก่อนแฟนคอยเฝ้าตอนเธอป่วยทั้งคืนคราวนี้ถึงตาที่เธอต้องดูแลเขาบ้างนางเอกเลยรู้ว่าคนที่เฝ้าเธอตอนไข้ขึ้นคืนนั้นก็คือพระเอกไม่ใช่หลันเทียน ผู้จัดการพระเอกรับโทรศัพท์ก็ได้รับข่าวดีว่ามีคนจะเป็นสปอนเซอร์ให้ จึงนัดพบนางเอกเพื่อเลี้ยงอำลา แต่ยังไม่บอกให้เธอรู้ เจียงซื่อบอกหลันเทียนว่าพระเอกจะไปพรุ่งนี้ วันนี้คงจะไปขอนางเอกแต่งงาน ทำให้หลันเทียนมโนไปว่าเขาทั้งสองคงจะลงเอยกัน พระเอกจูงมือนางเอกไปหาอะไรกิน พอนางเอกพาไปเดินตลาด เลยถามคิดว่าเขาไม่มีเงินพาไปกินอาหารภัตตาคารหรือไง เธอตอบว่าอยากกินชาบูทะเล และจะทำน้ำซุปสกุลซ่งให้เขากินเอง นางเอกแสดงฝีมือทำน้ำซุปชาบู พร้อมกับสาธยายว่าถ้าใช้วัตถุดิบสดใหม่ จะทำให้อาหารมีรสชาติโดยไม่ต้องปรุง กินไปกินมาผักติดปาก พระเอกเลยหยิบออกให้ ทำให้เขานึกถึงภาพที่จุ๊บเธอวนเวียนอยู่ในหัว กินข้าวเสร็จพระเอกแกล้งทำเป็นโทรหาเจียงซื่อ แล้วชวนนางเอกไปที่ชายหาด เผื่อหลันเทียนจะอยู่ที่นั่น วันนี้จะเป็นวันที่ได้ใช้แฟนตัวปลอมอย่างเขาเป็นวันสุดท้ายแล้ว พระเอกพานางเอกมาดูไฟและหิ่งห้อยในสวน จากนั้นก็มอบแหวนให้ เป็นของขวัญจากงานวาเลนไทน์คราวก่อน นางเอกกลับบ้านมาเจอหลันเทียน วันนี้เขามาพูดกับแม่ของเธอ ว่าจะช่วยเหลือเรื่องเงินและดูแลแม่ให้ แต่ยังบอกว่าอย่าเข้าใจผิด ก็แค่ทำในสิ่งที่ควรทำ เมื่อเหลือไปเห็นแหวนที่นิ้วของเธอก็ขอตัวกลับ ผู้จัดการพระเอกบอกว่าสปอนเซอร์รายใหม่ เป็นบริษัทภาพยนตร์ที่ลี่เป่ารับเล่นหนังเรทอาให้ พระเอกรีบโทรบอกลี่เป่าให้เธอถอนตัวจากหนังนั่นซะ ลี่เป่าเล่นบทน่าสงสารว่ายอมทำทุกอย่างเพื่อเขา ทำให้พระเอกโกรธที่เธอต้องมาทำอะไรไร้ศักดิ์ศรีเพื่อเขาแบบนี้ พอวางหูเสร็จลี่เป่าดีใจที่แผนการสำเร็จ เพราะเธอเป็นคนให้ผู้จัดการโทรไปบอกเรื่องนี้กับผู้จัดการของพระเอกเอง ฟานจริงๆมาพบพระเอก ขอให้เข้าร่วมบำบัดจิตใจเพื่อการว่ายน้ำที่ดีขึ้น ประธานหลันโทรมาบอกหลันซินว่าลูกสาวของบริษัทร่วมทุนเป็นแฟนตัวยงของพระเอก และกำลังจะไปที่นั่นเพื่อทานข้าวด้วยกันสักครั้งหนึ่ง หลันซินไปขอร้องให้หลันเทียนตามพระเอกกลับมา แต่เธอไม่รู้ว่าช่วงนี้น้องชายไม่กินเส้นกับพระเอกอยู่ จึงไปขอโค้ชหวงให้ช่วยไปตามแทน แต่โค้ชไม่ยอมทำตาม เพราะไม่ชอบขี้หน้าพระเอกเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว หลันซินใช้ลูกอ้อนไม้ตายว่าเธอจะยอมไปเดทกับเขา โค้ชหวงตกใจตรงที่ต้องไปเดทกับหลอนเนี่ยแหละ ถึงได้ยอมโทรหาพระเอกและโน้มน้าวให้กลับเข้าทีม ขอโอกาสให้เขาได้เป็นโค้ชที่เอาใจใส่นักกีฬาอย่างเต็มที่ และหวังว่าพระเอกจะได้พบกับความท้าทายในชีวิตจริงๆสักที พอพระเอกกลับเข้าทีม เพื่อนๆก็พากันบ่นว่าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออก รู้งี้ไม่จัดงานเลี้ยงส่งหรอก หลันเทียนปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นคนตามกลับมา เขารู้สึกปลดปล่อยเสียอีกที่ไม่มีพระเอกอยู่ในทีม พระเอกบอกว่าที่กลับมาก็เพราะโค้ช ประธานหลันพาจินนานา ลูกสาวหุ้นส่วนที่เป็นแฟนตัวยงของพระเอกมารู้จัก พระเอกต้องการให้นางเอกมาเป็นเชฟส่วนตัวของเขา ประธานหลันแย้งว่าเธอไม่มีใบรับรองจะเอามาเป็นเชฟได้ยังไง แต่จินนานาคิดว่าพระเอกคงมีเหตุผลพิเศษจึงขอให้ทุกคนเห็นชอบ พระเอกให้นางเอกกล้าทำเพื่อตัวเองหน่อย บางทีเธออาจจะชอบการเป็นเชฟหรือนักโภชนาการก็ได้ จินนานาถามประธานหลันว่ารู้จักเชฟส่วนตัวของพระเอกมาก่อนไหม เขาปฏิเสธ หลันเทียนบอกจินนานาว่าที่เขาชื่นชมพระเอกก็เพราะความกล้าหาญที่ตัวเขาไม่เคยมี เขารู้สึกต่ำต้อยทุกครั้งเมื่อเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับพระเอก นางเอกลองทำอาหารให้พระเอกกินครั้งแรก เขาถึงกับอาเจียนเพราะเธอคิดว่าเกลือเป็นน้ำตาล แถมเห็นโคลาเป็นซีอิ๊ว พระเอกรู้สึกคิดผิดที่เอาเธอมาเป็นเชฟส่วนตัวจริงๆ โค้ชหวงตัดสินใจส่งหลันเทียนและพระเอกแข่งวัดมาตรฐานระดับประเทศ แต่พระเอกอยากกู้ชื่อเสียงกลับจากรายการที่ใหญ่กว่านี้ โค้ชสอนว่าอย่าหยิ่งยโสนัก แข่งไปเรื่อยๆทีละรายการทำเวลาให้ดี ที่จริงในใจพระเอกเห็นว่าหลันเทียนชอบว่ายฟรีสไตล์ จึงอยากจะเลี่ยง พระเอกถามหลันเทียนว่าเห็นเขาเป็นเพื่อนหรือคู่แข่งกันแน่ หลันเทียนเงียบไม่ตอบ พระเอกจึงบอกว่าสำหรับเขา หลันเทียนคือเพื่อนที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา แม้ว่าหลันเทียนจะประกาศสงครามกับเขาก็ตาม แล้ว EP ที่ 12 ก็จบลง ติดตาม Mr.Swimmer ศึกวัดใจนายฉลาม EP ถัดไปในคลิปหน้า ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ